ชวแพบ Accord นี่ก็เดี๋ยวมี FC เข้ามาดูนะเมื่อวานนี้นี่คันนี้ก็เข้ามาใหม่ เอฟ ซี มาก็เข้าใหม่ด้วยแต่งตัวเรียบร้อยยังเนี่ย
เรียบร้อยแล้วพี่
มิติใหม่แห่งการซื้อรถนะคุณบีนะครับบอกเลยว่ามิติใหม่จริงๆนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยนะครับไปคุยที่รถดีกว่าอ่านไปดูกันว่าวันนี้เราส่งอะไรกันจ๊ะมาแล้วจ้ะ มาแล้วจ๋านะครับ ที่บอกว่าเป็นมิติใหม่นี่คือนะครับ FC เนี่ยนะครับอยู่บ้านก็สามารถซื้อรถได้นะครับนะครับวันนี้ FC เนี่ยติดขัดปัญหานิดนึงในการเดินทางมาดูรถนะครับแล้วก็เลยไม่รู้จะดูยังไงบางทีขับมาก็ไม่ถูกคนพาไปก็ไม่มีแถมคนดูรถเป็นก็ไม่มีอีก
ไม่สะดวกนะ ครับผม ครับ
มาก็เลยลำบากเราเลยจัดแคมเปญนี้ขึ้นมาให้นะครับสำหรับ FC นะครับผมถ้าพี่ๆของเราเนี่ยนะครับมี แคมเปญคือใส่รถสไลด์ ไปดูถึงบ้านเลยน้องเอ็กซ์
โอ้อยากจะส่งไลน์เลยพี่
สุดยอดเลยนะนะครับอย่างคันนี้ได้เป็นหนึ่งตัวอย่างแล้วเพื่อนๆนะคันนี้เป็น Honda CR-V Gen หนึ่งนะครับผมนี่ฮะสวยๆเลยนะครับผม FC เนี่ยอยู่ที่ไหนนะ
อยู่
สมาคมชาวปากใต้พี่ต้อของเรานะครับผมไม่สะดวกมานะครับก็เลยมาเข้าแคมเปญของเรานะครับวิธีการของเราก็คือว่าเราจะนำรถนะครับใส่รถสไลด์นะครับแล้วก็ไปให้ FC ดูที่บ้านเลยนะครับพร้อมเอกสารเล่มทะเบียนให้ถูกต้องเลยนะครับผมอ่ะขอดูเอกสารนิดนึงฮะ เนี่ยเราจะมีเอกสารนะมีใบสัญญาซื้อขายนะครับและเอกสารถูกต้องหมดเลย
ก็จะมีสัญญา โอนเล่ม
ชุดโอนเล่มทะเบียนถูกต้องหมดนะฮะแล้วก็ให้ FC เนี่ยนะครับไปดูที่บ้านเลยนะครับสไลด์ลงดูที่บ้านเลยนะครับถ้าชอบใจปุ๊บเนี่ยรับรถปุ๊บก็โอนเข้าบัญชีเลยไม่มีปัญหาครับ แต่ถ้าไม่ชอบนะครับไม่มีปัญหาเลยนะครับค่าใช้จ่ายมีแค่นิดเดียว หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ในปริมณฑลนะครับแล้วก็ภายในกรุงเทพนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับตรงส่วนนี้นะครับก็คือลูกค้าเนี่ยต้องเป็นคนจ่ายถือว่าไม่แพงนะ
ครับผม
หนึ่งพันห้าร้อย บาทนี่เหมือนกับ
เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะพี่
ไปเที่ยวละเจ็ดร้อยห้าสิบ
ใช่ครับพี่
ไปกลับนะครับค่าน้ำมันก็ใกล้เคียงค่าทางด่วนด้วยเราสไลด์ไปดูถึงหน้าบ้านเลยนะครับรถสวยตรงปกนะจ๊ะเอามาดูกันมาจัดส่งกันนะจ๊ะ รถสตาร์ทติดชึ่งนะฮะคันนี้เนี่ยขออวดนิดนึงนะคันนี้เป็น CR-V นะครับ Gen หนึ่งมือเดียวป้ายแดงนะครับรถเดิมสีเดิมเล่มเดิมทุกอย่างเดิมหมดนะฮะไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำนะครับนะครับเกิด FC ถามว่าอ้าวแล้วถ้าเอาไปแล้วไม่ตรงปกล่ะเออต้องเสียเงินด้วยไหมค่าใช้จ่ายอะไรแบบนี้ฮะ รถไม่ตรงปกนะครับผมเราไม่ขับไปให้โดนด่านะครับคุณพี่จริงๆครับผม ใครจะขับรถไปให้โดนว่าใช่ไหมเอาว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยผิดพลาดสักห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับคุยกันได้
ให้มันไม่น่าเกลียดไปเนาะพี่
ไม่น่าเกลียดไม่มีปัญหานะครับอาชีพเราอยู่แล้วฮะเราก็รู้ตรงไหนเป็นจุดด้อยจุดเด่นจุดควรต้องแจ้งนะครับกันชนหลุดนะครับหรือว่าติดแก๊สมาต้องบอกนะฮะสีเดิมหรือเปล่าเล่มทะเบียนชำรุดไหมช่วงล่างดังอะไรอย่างไรเนี่ยเราจะแจ้งให้ทราบหมดนะครับตรงนี้มีรายละเอียดในแอดมินอยู่แล้วไม่มีปัญหาเลยนะครับคราวนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าส่งไปหาคุณพี่ต้อแล้วนะครับที่สมาคมชาวปากใต้นะครับดูรถปุ๊บเนี่ยจะชอบใจแค่ไหนอย่างไรนะจ๊ะที่รักเดี๋ยวมาดูกันว่าไงครับน้องนิว
เดี๋ยวดูภายในหน่อยพี่ รถมือเดียวป้ายแดง
ว้าว
โหสุดยอดมือเดียวนี่คือขับข้างเดียว
ใช่ครับพี่อีกมือหนึ่งเขาน่าจะใส่เฟือก
ใช่ครับผมเป็นมือ
ใส่เปลือก หกล้มตกบันได
นี่ก็ไม่มีใครตกมุกกันเลยนะ
สักนิดนึงสักนิดนึง โอ้โห ดูเลยฮะ เนี่ยฮะเพื่อนๆ ตายแล้ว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 นะครับ สุดยอดเลยนะฮะ แล้วถามนิดนึงทำไมจะต้องขึ้นสไลด์ก่อนให้พี่ไปดูภายใน นี่พี่ยืนอยู่จะตกไปแล้วเนี่ยไม่นะขอดูเส้นนิดเส้นนิดนึงฮะ
ธุรกิจต้องดำเนินการต่อ
ขอบคุณครับ น้ำตาจะไหลอ่ะ นี่พูดจริงใช่ไหม
หน้าตาจริงจังด้วย
หน้าตาจริงจังเลยอ่ะ
ถือเรียบร้อยพี่เรียบร้อยมากมาก
แสนกว่าบาทเจนหนึ่งเพื่อนๆ ผมบอกเลยคันนี้ พี่ต้อนี่บอกเลยว่าได้ไปนี่สุดคุ้มนะฮะ เจนหนึ่งสภาพแบบนี้เนี่ย แล้วปี สองพัน นะ แล้วก็ล้อเป็น ห้า รูเป็น Metal Change ยางใหม่ด้วยนะฮะประมาณไม่ถึง สี่ เดือนด้วยซ้ำนะอ่ะขึ้นเลยครับพี่ป๊อปครับ
โอ้ตอนนี้
อะไรฮะ
มีเช่นเคยครับพี่
อะไรครับ อีกสักนิดนึงฮะ
มาที่ PP ครับพี่
ครับผม
น้ำมัน
น้ำมันไม่ได้เต็มถังนะฮะ อันนี้ทะลุเกไปแล้วครับผมน้ำมันเต็มถังนี่เลยเกมด้วยนะฮะ
ล้นแล้วพี่
PP จัดให้ทุกหย่อมย่าทุกรายละเอียดทุกอย่างเลยนะจ๊ะ ล็อกแน่นล็อกหนาปลอดภัยหายห่วงนะครับ เรียบร้อยล็อกแน่นล็อกหนายางใหม่กันเลยทีเดียวเชียวกับพี่ป๊อปรถยกของเราครับผม ขอบคุณพี่ชายสุดหล่อสุดเท่ของเราด้วยนะครับ คิดถึงรถยกต้องคิดถึงพี่ป๊อปใช่ไหม
ต้องครับพี่
ยกได้ยกดีครับ
ยกทั้งที ยกทั้งทีก็ต้องพี่ป๊อปเรายกครับผม
เอฟ ซี ท่านใดนะ อยากเคลื่อนย้ายรถนะครับ แล้วก็ไม่สะดวกในการเคลื่อนย้ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเล็กรถใหญ่รถใหญ่รถเล็กเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหมี่ได้หมดเลย
ใจเย็นนะไปไกลแล้วผม
ก็สามารถยกได้ทุกรุ่นทุกแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ติดต่อได้ตามเบอร์โทรนี้เลยนะจ๊ะที่รัก ชวบดูการล็อกซะก่อนแม่ นี่ช่างมืออาชีพจริงๆ สุดยอดจริงพี่ชาย เห็นบอกว่ามีกุญแจด้วย
ถูกต้องครับพี่
ขอดูหน่อย
ช่วยรีบกุญแจแท้สองดอกครับผม
กุญแจนี่กุญแจ กุญแจนี่แท้อยู่นะ
ใช่ครับพี่
ถ้าแท้จะเป็นทองเหลืองนะ
แล้วก็แถมกุญแจบ้านให้ด้วยหยอกหยอกหยอก
กุญแจ
ให้ได้
กุญแจอ๋อนี่กุญแจล็อก นี่บอกกุญแจล็อกยางอะไหล่ยังอยู่นะเนี่ย
ข้างล่างครับผม
โอ้โหตายแล้วแล้วแล้วเพื่อนๆเอ๋ยเดิมจริงเดิมจังและตัวที่ขับสี่ full time นะจ๊ะที่รัก จะบอกให้นี่ฮะ ยังมีเพลาอยู่เลยเห็นไหมจ๊ะ โอเคไม่ได้ถอดคันนี้ไม่ได้ถอดเพลาด้วย
นี่ครับพี่แล้วก็เรื่องเอกสารครับผมถ้า เอฟ ซี ทำการซื้อขายแบบนี้ครับผมอีกมิติหนึ่งของเราเนาะ เราจะทำการเอาเอกสารไปให้ซีเซ็นถึงบ้านเลยครับพี่
อ๋อเหรอฮะ
ถูกต้องส่งไปเลยครับผม
ให้ให้อะไรนะให้ให้ในซีซีถึงบ้านฮะ
ให้ เอฟซีเซ็นถึงบ้านครับผมให้
ตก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  F ไปคำหนึ่งอะฮะ
เอฟ ซี เซ็นถึงบ้าน
อย่ารีบไงบอกนอนน้อยเราอะเอกสารครบถ้วน
ครับผม ถูกต้อง
เอกสารเล่มทะเบียนในซองด้วยนะฮะถ้าถูกใจรับรถปุ๊บนะครับรับเล่มทะเบียนเสร็จเอกสารปุ๊บโอนตัง
ไม่มีปัญหา
นี่ครับคุณไดอีกหนึ่งคันน้องเอ็กคันนี้หกหมื่นโลเพื่อนๆเจ็บคอเลยเจ็บคอเลยนี่ตกลงอ่ะ
เสียงดังไหมพี่
เอฟ ซี ได้ดู รีวิวคันนี้ยังฮะหกหมื่นโลนะเพื่อนๆนะแล้วก็มีนี่คันหนึ่งฮะเอ่อรถตู้หัวจรวดนะครับคันนั้นเป็น โตโยต้าไฮเอทนะครับคันนั้นปีสองพันสี่คันนั้นก็เก้าหมื่นโลเหมือนกัน
ถูกต้อง
แต่ง วี ไอ พี ทั้งคันคันนั้นก็สวยมากไม่แพงด้วยรถ
ใช่แล้ว
พี พี เป็นแต่ราคาดีๆนะอ่ะพร้อมออกเดินทางนะครับพี่ป๊อปรถยกของเรานะจ๊ะ เตรียมตัวออกเดินทางได้
เอฟเฟกต์นี้ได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 ้
อีกสักครั้งหนึ่งครับน้องเอ็กซ์ครับคันนี้บอกเลยว่ามิติใหม่แห่งการซื้อรถยนต์ที่ PP นะฮะ
ต้องครับพี่
นะครับสามขั้นตอนง่ายๆนะครับขั้นตอนที่แรกก็คือว่าดูรถที่ชอบนะครับขั้นตอนที่สองเนี่ยนะฮะก็ชำระเงินมา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับเป็นค่าขนส่งในการเดินทางไปกลับ
ค่าส่ง ครับผม
นะครับผมก็รอบละเจ็ดร้อยกว่าบาทเองนะฮะตรงเนี้ยลูกค้าต้องเป็นคนชำระนะครับไม่มีปัญหาเลยนะครับ
ต้องครับพี่ ก็ถือว่าได้ความสะดวกสบายขึ้น
ขั้นตอนที่สามนะครับถ้ารถถึงมือ เอฟ ซี ปุ๊บ
ครับผม
ตรวจเช็ครถเรียบร้อยตามที่คุยโอนตังครบเซ็นเอกสารรับเล่มทะเบียนเรียบร้อยปุ๊บเราก็ปล่อยรถเลยไม่มีปัญหานะครับ
เอาแล้วพี่
นะครับ อ้าวไปแล้วเนี่ยฮะโอ้โหขอบคุณครับเจอต่อพีหน้าสวัสดีครับ